ครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเกม อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น เอาชีวิตรอดกันนะครับแหม ไป อย่างแรกเราจะมุ่งหน้าไปที่นู่นนะ มันคือต้นไม้แห่งความจริง
จีต้นไม้ที่รัก ต่อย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 
เออ คือคือคือต่อยไม่ไม่เจ็บเลยเหรอครับต่อยต้นไม้นะ อืมใครต่อยได้เนี่ยเอาโล่ไปเลย ก็คงไม่ต้องอธิบายนะครับว่ามัน เป็นเกี่ยวกับอะไรให้ทำยังไงเพราะว่า รู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วแต่ก็ สำหรับคนไม่รู้จักก็เดี๋ยวจะอธิบายให้นะครับ แต่ตอนนี้ ขอไปตัดไม้ก่อน โอ้โหเสียงย่าเดินเจ็บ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  อย่าคิดลึกนะเจ็บเจ็บเจ็บอ่ะ นี่นี่นี่ต้นไม้ ช่วงนี้ผมสะอึกบ่อยนะเวลาพูดอาจจะมีขัดขัดมั่งนะ สะอึกครับไม่รู้เป็นไร อืม ตัดเข้าไป หลังจากเราได้มาเยอะแล้วนะเราก็เข้ามานี่ ครับ ทำกล่องคราฟก่อนนะ เอาวางไว้นี่ก่อน จากนั้นเราก็คราฟอีกครับแล้วก็คราฟสตริก แล้วเราก็คราฟ พั่วครับ เอาแค่นี้พอ เราคราฟไม้อีกดีกว่านะ คราฟดาบมาอีกหนึ่งอันนะเอาไว้ฆ่า ฆ่าสัตว์ พอแล้วครับเอาลืม ขอสติ๊กอีกครับ ไม้อีกใช้มันหมดไปเลยทุย ทุยนะโอเค ขวานนะ เอา
ไม่เอาเอาวันนี้เอาวันนี้
โอเคได้ขวานมาแล้วครับเราจะได้ เขาเรียกว่า เราจะได้ขุดเร็วโอ้ยสะอึกว่ะเราจะได้ขุดเร็วขึ้นนะ เราก็ ตัดไม้ต่อนะให้ได้เยอะครับ เราจะได้มีทรัพยากร ตัด ไป ที่เหลือครับเราก็ได้เวลาของการ ชำแหละนะ ชำแหละน้องไก่น้อย ผมกะว่าจะหาพวกแกะหมูมาเลี้ยงไว้ ไว้เป็นเพื่อนนะแต่ตอนนี้นะ แกะสำคัญสุดในตอนนี้ เพราะมันจะให้ขนเรานะ ขนนะ ขนแกะนะไม่ใช่ขนนั้นนะเออ ตัวสุดท้าย ขอบคุณนะจ๊ะ พริก
ว่าไง
ให้เนื้อฉันไหม
ไม่เว้ยกูเดินหนี
เดินหนีเดินหนี เอาเนื้อมาจ้ะ ในจังหวะนี้มีอะไรให้ชำแหละเราต้อง ชำแหละให้หมดนะ เราจะได้อยู่รอดนะครับ ไอ้วัวอุ้ย หายไปไหนแล้ววะ นี่ไงนี่ไง เนียนเหรอคิดว่าเนียน ได้เวลาหาทำเลในการสร้างบ้านแล้วครับ ดูเหมือนจะเจอแล้วครับ อ๋อไม่ขุดอ่ะ ที่ขุดเราได้คราฟมาไว้เปล่าครับ โนเลย วางกล่องคราฟแป๊บดิ เราคราฟ ติด แล้วก็ ที่ขุดหนึ่งโอเค ไปต่อ เรายังไม่มีฐานเลยครับ เดี๋ยวเราจะ หาทำเลในการสร้างบ้านก่อนนะจ๊ะ ไม่ต้องทำลงทำเลครับตรงนี้แหละ ขุดสิหนู อือหือขุดยากเหลือเกิน เดี๋ยววันหลังจะไปปรับปรุงเอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ เอ้า เอายังยัง เอ้า คืออะไรวะ เอาไม้ปิดไว้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะยังไม่สร้างบ้านนะครับเราจะ อยู่กันใน นี้ไปชั่วคราวก่อนนะครับ ก็ไม่ต้องใหญ่เลยมากครับแค่เอาแค่นี้แหละ ให้มีที่นอนกับที่เก็บของไว้ได้ก็พอ เฮ้ย เจอถ่านวะ เอ้ออินทาน เอากล่องค้าไปด้านนอกอะครับหรือจะไว้ด้านในดีเอาไว้ด้านในดีกว่า กองขาบจ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใครนะ เอามาแทนนี้ วางไว้ตรง นี้ครับ จากนั้นเราจะคราฟที่นอนนะ ทำไมเรามีขนแกะสองอันวะ What the fuck มีขนแกะตั้งสามอัน เราทำไม้ก่อนไหม นั่นไงเรา ได้ที่นอนแล้วครับ นี่แหละนอนมันตรงนี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรมาก
อีห่าละ มึงกาเฟสเอออะไรอีดากอะไรอีสัตว์
โอ้จ้าจ๋อน้องหมูน้อย ผมจะเอาน้องน้องหมูตัวนี้ไปเลี้ยงครับ แต่เราจะดึงมือเข้าไปยังไงดีอะ เซ็งว่ะตามมาหมูตามมา เออตามมาอุ้ยตามตาม ดีดีดีตามมาตามมาตามมา
เร็ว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 
เร็วเออช่างแม่งเหรอครับ ถ้าไม่ตามแล้วก็ อืม ฆ่าซะเลย นะครับ เข้าบ้านก่อนจังหวะนี้ บ้านไม่มีไฟเลย ผมว่าต้องทำเตาเผา เพราะฉะนั้นขุดหินเพิ่ม โอเคปะ อุ้ยเจอถ่านด้วยครับ เอาตรงๆผมเจอถ่านเพียบเลย ไป ขุดไปเรื่อยๆ ทำไมผมได้แต่หินอะไรไม่รู้ มันคือหินอะไรครับ มันคือหินอะไรวะ ขุดลึกไปกว่านี้ดีกว่า โอ้ย เริ่มแบบว่า ขึ้นกับ โอ้โหแม่ง ยังกับหลุมดำมืดชิบหาย หินจริงๆเรามีอยู่สิบอันนะเอามาแทนไอ้นี่เลย น่าจะทำเตาเผานะ ในหนึ่ง โอ้โหที่นอนกู หายไปในหมดวันนี้ อืมเต็มเลยครับบ้าน เดี๋ยวรอมืดนะ ก่อนที่เราจะรอมืด เราก็
ก็ก็ ก็ก็
ก็ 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 เฮ้ยเรามีเตาเผาวะนี่ แล้วเรามีถ่านปะวะ เรามีถ่านอยู่หกอันครับ เดี๋ยวเราจะ เผาเนื้อกินกัน เผาเนื้อ อ้าว มันไม่ให้กดถ่านอะ ทำไมอ่ะ ผมงงว่ามันเผายังไงวะ เอาเป็นว่าช่างมัน กินมันดิบๆนี่แหละ โอเคไหม กินมันเลย โอเคครับ พระอาทิตย์ตกมองท้องฟ้า นกนกกาเวียนเวียนมอง ลูกแก้วจะล่องเรือไปไปจนสุดทะเล ค่ำคืนนี้ก็ต้องขอ จากลาท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ พร้อมกับพระอาทิตย์ตกดินพร้อมท้องฟ้าเพียงเยียงมองนะครับ อย่าลืมติดตามโปรเจกต์ Let's Play M เอ้ย Let's Play S by สกดทีวีดีซีดี เอาชีวิตรอดเลยไหมครับ วันนี้ลาไปในค่ำคืนนะครับ บ๊ายบาย